ตอนนี้นะคะมาดู location ของสถานที่ที่เราจะใช้ในการ เป็นจุดที่จะมาตรวจพระที่ Hong Kong และทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับสยามอมูเลทคอลเลคชั่นที่ Hong Kong ตรงนี้เรียกว่าถนน Temple Street ข้างหน้าคือจอแดนนะคะถนนจอแดนเดินเข้ามาจะเห็นร้านค้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาถึงนี่ โอเค มาถึงร้านจิวเวลรี่แล้วก็จะเห็นอันนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นร้านที่เกี่ยวกับวัตถุมงคล และอาจารย์ที่เป็นเจ้าของเนี่ยดังมากเลยนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างเขาก็จะขายหยกขายอะไร เราจะเห็นนะรูปเนี่ยอุดมไปด้วยดารา อาจารย์คนนี้เนี่ยเขาจะชื่อ เดี๋ยวถามเขาอีกทีชื่ออะไร นะ เนี่ย คือ อุดมไปด้วยดารา แล้วก็เครื่องรางทั้งหลายนะคะ ลูกโลกก็มี หยกก็มี ใช่ไหมคุณอิม นี่ amulet ก็มีนะ แต่ว่ายังไม่มีไทย amulet โอเค อาจารย์คนนี้ คนนี้ค่ะ อาจารย์คนนี้เนาะ ดังมาก เดี๋ยวจะไปถามชื่อว่าชื่ออะไร แล้วพอขึ้นชั้นสองใช่ไหม ขึ้นชั้นสองมา จะเห็นว่าเก้าอี้เขาเยอะมากเลยนะ เนี่ยเก้าอี้เขาเต็มไปหมดเลย นี่ก็ที่เก็บเก้าอี้ เขาจัดสัมมนาบ่อย เป็นคนจีนคนอะไรก็จะมาสัมมนากันที่นี่ เนี่ยค่ะ ทำเลดีมากๆ พื้นที่ก็พร้อม อันนี้เขาถ่ายทำเนาะวิดีโอ สอนดูฮวงจุ้ย นี่แหละค่ะ เรามาเป็น partner กัน
In the Jordan, this is
Yeah, Temple Street.
Jordan Road. This is Temple Street. You can check
All right.
on the tourist guide.
Yes.
Many, many description to introduce this area.
About yes.
The owner?
Hmm?
Why have a
The owner is the Master Choi.
superstar? Yeah.
Master Choi.
And he always use this place for seminar.
China, Hong Kong, China, Hong Kong.
All right.
Yeah. Because the Master Choi, the major market is the China.
Uh-huh.
So sometimes they will come again in Hong Kong, maybe a short time.
All right.
This is an MTR station. My friend do the advertising light box in here. Many, many people in here can take a look at the advertising.
เจอกันที่ Hong Kong ที่นี่นะคะ